ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 พบกับผมนะครับเชษฐ์เมืองพรสพุทธคุณสยามเครื่องราง108ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระนะครับไปดูพระกันก็จะมีหลายแหล่งหลายที่อยู่นะครับน่าจะไปที่แรกเนี่ยจะเป็น วัดเตาปูนนะครับอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดชลบุรีนะครับวัดเตาปูนนะครับวันที่นี่เป็นศูนย์พระเครื่องใหญ่นะครับของแหล่งหนึ่งเลยของจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวจะออกจากเตาปูนไปนี่ก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งจะเป็นห้างวิกตอรี่ห้างนี้ผมก็ไปประจำอยู่นะครับก็มีเพื่อนๆอยู่ที่นั่นหลายคนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะเพื่อนๆวันนี้เผื่อจะได้ของดีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับติดตามกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ที่ห้างวิกตอรี่นะครับชลบุรีนะวันนี้ก็พอมีนะครับพอมีแล้ววันนี้ได้เหมาของมาเจ้าหนึ่งนะครับ ก็ มีของพอได้ลุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไปให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ได้เหมามานะครับได้เหมามานะเหมาก็จากคุณน้าท่านหนึ่งนะครับตอนนี้เดินไปละเพิ่งซื้อกันเสร็จนะครับเพิ่งจบกันไปนะครับกี่นี้ เรียบร้อยครับจบไปเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปให้ชมนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวตามมาลุ้นกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาดูครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับสวัสดีครับผมเชษฐ์เมืองพลสนะครับพุทธคุณสยามเครื่องราง108วันนี้ก็มาพบกับพี่ชลัดนะครับที่ห้างวิกตอรี่เช่นเคยนะครับ
ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
ครับพี่ชลัดโชว์หน้าตานิดนึงครับไม่เห็นหน้า
ครับ
<laughs> นะครับ
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับมาแล้วก็เดินมาตั้งฝั่งด้านหน้าก็มีได้เหมาของไปหน่อยนะครับวันนี้ก็มี เหมายกห่อยกชุดใหญ่ไปเลยเดี๋ยวมีอะไรไปแบ่งปันพี่น้องสมาชิกกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปโชว์ให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างแล้วก็สำหรับวันนี้ไฮไลท์นะเพื่อนๆวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นบุญนะครับ เป็นบุญบารมีของผมจริงๆเนาะ ที่ชลัดเมตตานะครับ
ครับครับ
ได้แบ่งของหลวงพ่อสีพึ่งหลวงพ่อพีนะนะครับทั้งตลับนะครับผมไม่ขอ
สีพึ่งเอา ปี 32
ปี 2532 ของหลวงพ่อพีนะนะครับ
ครับ
หลวงพ่อพีนะนี่มรณภาพปีอะไรครับพี่
2วันที่15 ตุลา2552 2545ครับ
อ๋อหลวงพ่อปีนะนี่มรณภาพหลวงปู่มรณภาพปี
45
2545 นะครับของหลวงปู่พีนะนะครับแล้วก็ส่วนสีพึ่งตลับนี้ทั้งตลับใหญ่นี้นะครับกล่องใหญ่ทั้งตะกล่องเนี่ยก็พี่ชลัด ได้มาตั้งแต่ตอนอยู่กับหลวงปู่เนาะ
ครับครับ
ตอนอยู่กับหลวงปู่สมัยนั้น
เป็นเณรน้อย
พี่ชลัด แกบวชเนนนะครับเป็นเนนน้อยอยู่แล้วก็
ครับ
อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่พีนะมานะครับก็เป็นเวลานานเนาะพี่เนาะ
ครับ นานนาน
จน ทุกรุ่นทุกแบบเนี่ย
ครับ
ก็รู้กันอยู่นะครับว่าพี่ชลัดเนี่ยสายตรงหลวงพ่อพีนะนะครับแล้วเผอิญวันนี้มาผมก็
ครับ
มาพูดถึงหลวงพ่อพีนะอยู่พอดีแล้วก็เลยถามของพี่แกว่าได้มีสีผึ้งอะไรของหลวงปู่ไว้มั่งไหมก็เผอิญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของผมพี่ชลัดเนี่ยก็แบ่งทั้งสีผึ้งให้แล้วก็นี่คือไฮไลท์เลยนะครับเดี๋ยวผมไม่ขอแกะออกจากถุงนะครับเป็นเพชรพญาธรนะครับสร้างปี
ครับ เพชรพญาธร 2,500
2500 เนาะพี่เนาะ
ครับครับเนื้อผงอาถรรพ์
เป็นเนื้อผงอาถรรพ์ล้วนๆนะครับ
ครับครับ
นี่องค์นี้นะครับขอบคุณพี่ชลัดมากครับวันนี้ที่แบ่งปันเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ เดี๋ยวเลี่ยมสวยๆแล้วก็โชว์ให้ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้ บอกได้เลยว่าภาคภูมิใจมากนะครับได้ทั้งของพี่ชลัดที่เป็นของเด็ดๆด้วยของหลวงพ่อพีนะซึ่งผมเองเนี่ยบอกได้เลยว่าหลวงพ่อพีนะเนี่ยผมศรัทธาหลวงปู่มานานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้ของที่เป็นของแท้ๆจากท่านเลยนะครับผมเคยซื้อพระที่เป็นรูปพระไอ้เนี่ยพี่ พระเขาเรียกว่าปางอะไรเป็นเนื้อดินน่ะ
อ่าปางี
ที่ม
เขาเรียกว่าปางสมาธิ
ปางสมาธิแล้วมีพระ
ครับครับ
เล็กๆเล็กๆล้อมๆอ่ะเนาะ
ครับครับ
ได้ซื้อได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ยังไม่เจอของหลวงปู่อีกเลย ส่วนดาวเนี่ยบอกได้เลยว่า เก๊ดีนะครับดาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเจอของแท้
ไม่เจอแท้หรอกอันนี้คือโคตรโคตรเจ๊เลยล่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ใครอยากได้ของแท้ของดีของหลวงปู่พีนะนะครับมาที่นี่ครับห้างวิกตอรี่ชลบุรีติดต่อพี่ชลัดได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
เดี๋ยวไม่รู้เบอร์โทรหรืออะไรเนี่ยให้ติดต่อมาที่ผมนะครับเชษฐ์เมืองพรสแล้วก็
ได้
ประสานงานเดี๋ยวผมติดต่อกับพี่เขาให้นะครับ
ได้ครับได้
เรื่องราคาบูชาอะไรยังไงกันเท่าไหร่ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่มีค่าหัวค่าคิวใดทั้งสิ้นมาโปรโมทให้พี่ชัยรัตน์เขานะครับสายตรงหลวงพ่อผีนะอยู่ที่นี่ครับเพื่อนๆนะครับใครชอบใครต้องการ
ครับ
รักชอบบูชาหลวงปู่พีนะเจอกันที่ห้างวิกตอรี่พี่ชัยรัตน์ครับเนาะเปิดทุกวันเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับมาเช้าถึงเย็นได้เลยก็5
ครับครับ
โมงเย็นนะครับอย่าให้เกินนี้เนาะ
ใช่ถูกถูก
นะครับก็โอเคขอบพระคุณมากๆครับพี่ชัยรัตน์อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับแล้วก็ขอล่ำลาเพื่อนสมาชิกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปแล้วมีของดีๆเอาไปแกะให้ดูกันว่าวันนี้ของเหมาที่ได้ไปมีอะไรบ้างรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดี ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี